สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูไนท์มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูดเรื่องของตัวเลขค่ะ ท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ ครูไนซ์นะคะ จากช่องครูไนซ์ไกด์ความรักค่ะ ครูไนซ์นะคะจะแชร์นะคะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูด เทคนิคจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์ การพัฒนาตัวเองนะคะ การนั่งสมาธิและการใช้พลังจิตใต้สำนึกค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ จากครูไนซ์นะคะ กดปุ่มนะคะ subscribe และเปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูไนซ์ค่ะ ที่ครูไนซ์จะลงให้คุณทุกๆสัปดาห์ และยังสามารถติดตามครูไนซ์ได้ที่ช่องทาง TikTok นะคะ YouTube Facebook และ Instagram ค่ะ ชื่อเดียวค่ะ ครูไนซ์ไกด์ความรักค่ะ วันนี้นะคะ ครูไนซ์นะคะ มีเทคนิคนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ กับการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ มาแชร์ให้กับทุกๆคนค่ะ คุณเคยเห็นตัวเลขเบิ้ลไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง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  นะคะ หรือ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาที สองสองสอง สามสามสาม แปดแปดแปด เก้าเก้าเก้า หรือตัวเลขอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นเลขเบิ้ลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นโซเชียลมีเดียอยู่ก็เห็นจำนวนกดไลค์เป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ หรือว่ามองไปที่นาฬิกาก็เห็นเลขเบิ้ล หรือมองไปที่สัญญาณอะไรก็ตาม คุณจะเห็นตัวเลขที่ซ้ำเหล่านี้นะคะ เลขเหล่านี้นะคะ เรียกว่า angelnumber ค่ะ เป็นเลขนะคะของจักรวาลค่ะ เลขเหล่านี้นะคะ มีความสำคัญคือ เลขเหล่านี้สามารถบอกได้ว่าเป้าหมายที่คุณปรารถนานะคะกำลังจะใกล้มาถึงมือคุณแล้วค่ะ ไม่ว่าความปรารถนาคุณจะเป็นอะไร เมื่อเห็นเลขเหล่านี้นะ ให้คุณขอบคุณทันทีเลย แล้วอธิษฐานเลยค่ะ อธิษฐานนะว่า ความรักดีๆกำลังจะมาแล้ว ขอให้ฉันเจอคนที่ดี ขอให้ความรักครั้งนี้สมหวัง ขอให้ฉันถูกลอตเตอรี่ ขอให้ฉันดึงดูดยอดขายปังๆนะคะ ขอให้ฉันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ขอให้ฉันดึงดูดงานใหม่ ขอให้ฉันดึงดูดนะคะ เงินก้อน แล้วก็บอกจำนวนเงินไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ทุกๆครั้งนะคะ ที่คุณเจอตัวเลขเบิ้ลเหล่านี้แล้วคุณอธิษฐาน คุณจะต้องอธิษฐานด้วยความสุขและความสนุกค่ะพลังงานเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ และภาษาที่คุณพูดหรือคิดในใจควรจะเป็นภาษาที่เป็นบวกค่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณจะได้เห็นเลขเบิ้ลเหล่านี้ค่ะ เป็นเวลาเหมาะสมแล้วที่จักรวาลเขาส่งสัญญาณมาบอกคุณว่าเป้าหมายของคุณใกล้จะสำเร็จแล้ว หรือเปิดช่องทางให้คุณสามารถอธิษฐานกับเขาได้โดยตรงค่ะ เรื่องเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ครูไนท์บอกเลยค่ะ ส่วนตัวครูไนท์เวลาครูไนท์เห็นเลขเบิ้ลเหล่านี้นะคะ ครูไนท์อธิษฐานทุกครั้งและ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำเร็จทุกครั้งค่ะ หวังว่าวันนี้ทุกๆคนนะคะ จะได้ไอเดียและ ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ไปนะคะ ครูไนท์ขอให้ทุกๆคนนะคะ สมหวังในคำปรารถนานะคะ และขอให้เป้าหมายของคุณเป็นจริงค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ